เฮ้ย
พี่อาง
ไม่เห็นฝาท่อเปิดป่ะเมื่อกี้
โอ้โหพี่มองไม่ทันมองไม่ทัน
มันมีคนมุดท่อไปเมื่อกี้พี่เดินหาอยู่
ใครติดตามผมในช่อง YouTube เนี่ยผมเพิ่งอัพคลิปใหม่ไปนะเป็นคลิป เค เค ปกป้อง JAIRAW นะครับอย่าลืมไปดูกันด้วยนะอืมเพิ่งอัพไปสดๆเลย มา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  ทรงผมใหม่หล่อเท่ เมื่อวานเหมือนเมื่อวานคนละคนเลยเหมือนเด็ก มากเพราะเสื้อนี่แหละเออ เมื่อวานดูเด็กมาก แปด ลุงเตา เฮ้ย
พี่อาง
ไม่เห็นฝาท่อเปิดป่ะเมื่อกี้
โอ้โหพี่มองไม่ทันมองไม่ทัน
มันมีคนมุดท่อไปเมื่อกี้พี่เดินหาอยู่
ที่ไหนคะ
อ๋ออ๋ออันนี้คือที่พี่อังวิ่งอ้อมไปคือวิ่งหาคนใช่ไหม
ใช่ใช่
มุดท่อจากไหนพี่มุดท่อจากไหน
แอดมินแอดมินแอดมิน
แอดมินสุดท้ายที่อยู่คือมินแอดมินมินอยู่
ใช่มินมินอยู่คนสุดท้ายพี่
ใช่มินอยู่มินอยู่
พี่อัง
มินวิ่งออกมาสวนกับพี่อังแต่ว่าเคเคอยู่ที่โต๊ะเพิ่งเข้ามา
ไม่ไม่ผมเดินเข้ามาห้องไฟครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมสวนผมสวนอันนี้ผมสวนเคเคไปแล้วแล้วก็
ไอ้ไม้มึงยังเดินสวนกูหน้าห้องไฟอยู่เลย
ฮะใช่เหรอพี่จอยสวนเหรอ
เออ
เออพี่เดินสวน
กูกับมึงกูกับมึงเดินสวนกันหน้าห้องไฟสวนพี่จอยด้วย
แล้วมึงเดินมาจากไหนเคมึงเดินมาจากไหน
กูเดินมาจาก store เดินมาจากแอดมิน
ก่อนก่อนจาก store เดินมาจากไหน
เดินมาจากแอดมินไง
แอดมิน
นี่แสดงว่าพี่อังตอนนี้ต้องมีมินกับเคสองคนนะที่เข้าขายถ้าเรา
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่มันจะเป็นได้ยังไง
อันนี้ไม่ไหมพี่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้พี่เดินสวนกับเคเคแล้วพี่เห็นฝาท่อมันกระเพิด
เออก็กูเดินสวนกับมึงกับแก๊งพี่จอยอ่ะแล้วมันจะเป็นกูได้ยังไง
กระเพิดแปลว่าอะไร
กระเพิดตรงไหนพี่กระเพิดตรงไหน
กระเพิดแปลว่าอะไรวะ
แอดมินไงตรง
ภาษาอะไรอะกระเพิดอ่ะ
กระเพิดเป็นภาษาไทย
ไม่หมายถึงว่าภาคไหนพี่ภาคไหน
กระเพิดกระเพิด
ภาคกลางนี่แหละ
ใช่เหรอกระเพิด
เออมันก็อารมณ์เดียวกับตะเพิดอะตะเพิดอะ
อ๋อผม
เมื่อกี้ห้องไฟมีสามคนคือพี่อังน้องลาวแล้วใครอีกคนนะคะ
จอจอยจอจอย
ไม่มัน มันเพิ่งท่อเมื่อกี้เลยมิน
อ่ะอ่ะถ้างั้นถ้างั้นผมผมพูฟให้ได้ก็คือจะมีพี่จอยมีใจร้าวมีพี่อังที่เดินสวนผมและมีนอ่ะเดินออกไปจากเดินสวนจากผมออกไปก่อนแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีนอ่ะเดินย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า
แล้วเราอันนี้เรา
ศพอยู่ไหนเนี่ยศพอยู่ไหนยังไม่รู้เลย
สองคนห้อง
เราถามคนอื่นเลย
เออไม้ศพอยู่ไหนเนี่ย
อื่นเลย skip ได้ skip
ไม่ใช่
ศพอยู่แอดมินแอดมินเลยแอดมินเป๊ะเลย
ศพอยู่แอดมินเลยเหรอ
ใช่
แอดมินเลยแอดมินเลยตะกี้มันฝาท่อมันเปิดแล้วก็ศพอยู่แอดมิน
เปิดคนที่พูดมาก็ไม่ใช่สักคน
ศพอยู่ในแอดมินเลยเหรอ
สงสัยนะไอคนไอคนที่ไม่พูดที่เหลือนะ
เฮ้ยศพไปอยู่แอดมินได้ไงวะ ในเมื่อผมไม่ได้ฆ่า ในเมื่อผมไม่ได้เป็นคนฆ่าแน่นอนเพราะแอดมินนะผมเดินออกมาโดยที่ผมยังไม่ได้ฆ่าเลยแล้วศพมันไปอยู่แอดมินได้ไงวะ เป็นไปไม่ได้ใจร้าวมึงมั่วแล้ว พี่อังก็ไม่ได้ฆ่านะเพราะว่าพี่เพราะว่าใจร้าวเป็นคนไปเจอจะไปเจอศพ เฮ้ งงว่ะ งงเลย เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นล่ะ ไฟดับแล้ว น้องเคเค น้องเคเค ตื่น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 เอ้ามีฟิล์มด้วยนี่หว่า มีคนอยู่ห้องกล้องหนึ่งคน
Surprise, motherfucker.
พี่อังอย่าเดินกลับมานะขอร้อง หนานี่
อันนี้ศพอยู่ใช่ล่างซ้ายไหมพี่ upper หรืออะไร
เออมิน
ไม่ศพอยู่ ไม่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 บอกเนี่ยไม่บอกเนี่ยถามถามคนอื่นคนอื่นเลย
ศพอยู่ไหนเนี่ยศพอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้อันนี้พี่อังอยู่ไหนพี่อัง
พี่อังแก้ไฟเมื่อกี้
พี่อยู่กับลุงเต่าที่ med bay แล้วก็พี่เป็นคนแก้ไฟ
ใช่ผมไปแก้ไฟกับพี่อังเมื่อกี้
อ่ะก็คือมีมีเคเคกับพี่อังแก้ไฟใช่ไหม
ใช่
ฟิล์มฟิล์มดูแอดมินพี่ฟิล์มดูแอดมิน
ฟิล์มดูแอดมินเหรอ ฟิล์มมาดูตอนไหนอะ
คือก่อนที่ไฟจะดับ
แล้วตอนนี้ฟิล์มก็อยู่ในแอดมินเหรอแต่เมื่อกี้พี่อยู่หน้าห้องแอดมินนะฟิล์มเห็นพี่ไหม
คือไม่เห็นพี่คือฟิล์มดูแอดมินอยู่พี่คือจะดูแอดมินแล้วก็ดูไฟกล้อง
แล้วเห็นอะไรบ้างฟิล์ม
เห็นห้องกล้องสองคนคือเห็นห้องกล้องสองคนแล้วก็เห็นห้องบนสุดนะพี่สายสายบนสุดอีกหนึ่งคนแล้วห้อง med bay
แป๊บแป๊บนึงนะพี่ใจร้าวว่าตัดแน่ๆเพราะว่าพลอยดูกล้องกับมินแล้วมีคนปาดพี่จอย
อ่ะนี่ใครอะพลอย
เดี๋ยวนะ ศพอยู่ไหนนะหน้าห้อง store เหรอ
ศพไอ้นี่พี่เดินแอดมินออกมาใช่ไหมเลี้ยวซ้ายลงมามันอยู่ปลายปลายปลายเลี้ยวซ้ายเลยคือก่อนเข้าห้อง store ตายตรงนั้นเลย
ผมมีข้อมูลนิดนึง
มินโดนฆ่าปิดปากก็มิน
ไม่แล้วพลอยพลอยเห็นใครอะถ้าพลอยเห็นข้องอะ
พลอยเห็นใครอะ
เห็นตอนแรกอะพลอยนึกว่าพี่เจเราจะปาดแต่พี่จอยลงมาปุ๊บอะพลอยตอนแรกพลอยนึกว่าพี่จอยปาดใช่ไหมแต่ไม่ใช่พี่จอยตายอะพลอยเลยไม่แน่ใจเลยอะ
เอาแล้วแล้วตอนตอนพลอยเห็นน่ะคือเห็น
ต้องเห็นคนนี้ผมว่ามันต้องเห็นคนนี้
กับมินแล้วมินตายไงถ้างั้นน่ะมันจะต้องมีคนนึงมาปาด
อ๋อแล้วแล้วไม่ไม่แป๊บนึงนะพลอยเป็นคนดูกล้องปะ อ่ะให้ลุงเต่าก่อนให้ลุงเต่าก่อน
มินแล้วพลอยเห็นน่ะคนปาดเลย
คือเมื่อกี้ตอนพี่อังเดินมาผมเห็นแค่ปลายหมวกเองแต่พี่อังเห็นผมแล้วอะไม่แน่พี่อัง
ใจร้าวออก
อาจจะเป็น
เฮ้ยผม
ผมว่าพี่อัง
ผมเดินตามลุงเต่าไปเลย
ไม่ใช่ผมแป๊บเดียว
ต้องบวชแล้ว
แค่เห็นปลายหมวก
ไม่รู้ใครอะใครต้องโหวตนะเนี่ย
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
อ๋อมูนัว
เหี้ยชิบหายแล้ว
ว่าพี่อัง
หายแล้ว
ไม่ใช่ละ
สิบวิอีกแล้วผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรวะเนี่ย
ลุงเต่าสองวิ สิบวิสุดท้าย พี่อังเราเราไม่เล่น double kill นะพี่อังผมว่าไม่ไหว พี่ถ้าพี่ใจสื่อถึงผมได้อะพี่พี่อังอย่าเล่น double kill ผมขอร้องพี่ พี่แก๊งนี้มันมันย้ำ report แน่นอน แก๊งนี้มันย้ำ report แน่นอน พี่เราเล่น double kill ไม่ได้หรอกพี่
กูว่าแล้วผมบอกแล้วพี่อังไม่โกหกแน่นอนว่ามีฝาท่อเปิด
เอ้า อุ้ยกูกูลุ้นเลยเคปาดนะไอ้เคมึงปาดนะมึงปาดนะ
ไม่เคเคคิดแล้วว่าถ้าพี่อังแยกไปข้างล่างอ่ะแล้วมีหนึ่งคนลงไปพี่ผมคิดแล้วว่าพี่อังต้องปาดแล้วแหละ
พี่อังพี่อังไอ้ฝาท่อนี่พี่อังโกหกใช่ไหมพี่
โกหกดิ
เหลืออะไรแล้วพี่
สุดยอดไปเลยครับ